วีวนครับ ท่านปหลวงบ้านห้วยโป่งทั้งสองหมู่ครับ น่ะปหลวงสุ ปหลวงสุวิทย์แก้วนอแล้วก็ปหลวงคมสันแก้วนอตัวครับสี่ท่านครับเชิญบนเวทีเลยครับผม เออเดี๋ยวจะได้มอบรางวัลใหญ่
อ่าว่าให้ไหมเนาะว่าให้ไหม
เออว่าไม่ดีกว่า
อันนี้โซเล่กันนะ
เออโซเล่เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เออเอาใหม่ และผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศนะฮะในการแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งประเภทหญิงได้แก่ ตัวแทนจากหมู่ที่ หมู่ที่ หมู่ที่สิบลบห้าครับนั่นก็คือหมู่ห้า
หมู่ห้านะครับคว้าไปห้วยโป่งหมู่ห้า
ครับเชิญครับเชิญเชิญท่าน
อ่า
กำนันเนาะ
เชิญปอกำนันครับมอบรางวัลชนะเลิศนะแล้วก็เชิญท่านนายกนะครับ
ครับ ที่หนึ่ง นะครับ ครับ
อ่า
พอพี่เชิญ
ท่านนายกตั้งหลายคนเลยครับผม
เชิญเชิญครับ
ครับอ่าคือปหลวงละสองหมู่บ้านครับ
ครับเป็น
มาเป็นมา
สักขีพยาน
มาเป็นบอดี้การ์ด
อ๋อบริการแหละ
เออบันไดที่เขาปน
รวมถึงพิธีกรฟังพูดต่อยจะเป็นพิธีจะเป็นอะไรอย่างก็บริการ
นั่นเนาะ อ่าเป็นบอดี้การ์ด
นะครับครับผมขอเสียงปรบมือนะครับเป็นกำลังใจและก็ชื่นชมนะครับผู้เข้าแข่งขันเชิญเชิญเชิญทั้งทั้ง
อ่า อ่ะ
ทั้ง
ทั้ง
หกท่านตั้งหลังตัวนะครับ
ท่านครับมา ทั้งห้าท่านตั้งหลังครับอ่าห้าหกท่านตั้งหลังนะครับเนอะ
ครับ หกท่านตั้งหลังตัวนะครับ เชิญให้กำลังใจนะครับในบัตรยงหน้าเวทีได้เลยนะครับ
โชคหรือไร มีรักครั้งใด หัวใจเหมือนไฟร้อนร้อน หลายคน ที่พบ พอเขาได้สบต้องมี หล่นล่องหน ขว้างทิ้งดังเศษดินข้างถนน น้ำตาร่วงหล่นหาคนรักแท้ไม่มี เข้าวัดทุก วัน ใส่บาตรทำทานบนบานขอให้โชคดี แต่พี่ยังตามหลอนหลอกย่ำยี วันหยุดพักไม่มี บวชชี ไหม หลวงพ่อ เจ้าขา ลูกหมดปัญญาเหนื่อยจังหัวใจ สิ้นหวังรักทุกไรสมวาย จึงพร้อมมอบกายหัวใจ ถวาย วัดเลย หลวงพ่อ เจ้าขา ลูกหมดปัญญาเหนื่อยจังหัวใจ สิ้นหวังรักทุกไรสมวาย จึงพร้อมมอบกายหัวใจถวาย วัดเลย ขอมาช่วยเต้นกินได้ก่อนเจ้า เต้นหน้าเวทีกินได้ก่อนเจ้าก่อน ของผู้แพ้ น้องคงดูแลอายได้เพียงแค่รอยยิ้ม ถ้าเหมือนผ่านเมื่อคุณอาก็กล้าเลี้ยงให้จริง แต่วันที่แกส่งยิ้มยังกลัวแฟนอายเคืองใจ มีเจ้าของแค่สายตามองยังต้องซ่อนแววเอาไว้ เห็นอายผ่านมาจะเข้าไปหาก็เอาใจใส่แต่น้องก็เห็นมาได้ หลังจากวันอายแต่งงาน อยากดูแลอายสมกับที่ใจยังยัง แต่คนอกหัก ยังรู้สิ่งมีแค่ฝัน ที่น้องทำได้เมื่อยามพบอายตามงานเธอแอบส่งรอยยิ้มหวานแทนการซ้ำเหนือเอาใจ ของผู้แพ้ น้องคงดูแลอายเกินกว่านี้บ่ได้ สิ่งที่เคยทำก็คงให้แฟนอายทำต่อไป ส่วนน้องก็เป็นคนไทยคนให้ แค่ ยิ้ม อยากดูแลอายสมกับที่ใจยังหาย แต่คนอกหัก ย่อมรู้สิ่งมีแค่ฝัน ที่น้องทำได้เมื่อยามพบอายตามงานเธอแอบส่งรอยยิ้มหวานแทนการซับเหงื่อเอาใจ ของผู้แพ้ น้องคงดูแลอายเกินกว่านี้บ่ได้ สิ่งที่เคยทำก็คงให้แฟนอายทำต่อไป ส่วนน้องก็เป็นคนไทยคนไทย แค่ รอยยิ้ม ขอกราบสวัสดีคณะกรรมการและก็พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะเจ้าข้าเจ้าจือเกลือวันแก้วยอด เป็นตัวแทนหมู่ห้าเจ้าบ้านห้วยปง ขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องตัวนี้เจ้า
ครับพร้อมแล้วนะครับก็ขอเสียงปรบมือนะฮะให้กับตัวแทนหมู่ที่ห้านะครับจะมาในบทเพลงรักนอกหัวใจนะครับของคุณสิริพรอำไพพงศ์ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจกันข้างหนึ่งครับ
น้องโดนไล่ออกมานอกหัวใจ ความหวังผู้ทางยาวไกล ทั้งทลายเมื่อ เป็นอื่น ไปพ่อผู้ไม่ สัญญาใจโดนอายส่งคืน ก็รู้ หัวใจสะอื้นแอบปืนตัวอายสุขสัน ทางใจเคยผ่านถูกห้ามสัญจร ห่วงหา ได้เพียงอาวรณ์กันทางจอดอ้ามใจน้องขาด ขอบเขตใจรัก ปักป้ายแขวนเหมือนแดนปลาน แค่น้องเข้าใกล้โดนกัน ไอ้กลัวแฟนใหม่ระแวง แอบแงนไม่เห็นอยากเข้าไปหา ลวดน้ำสายตาแฟนใหม่อายกันแข็ง แกร่ง คนนอกหัวใจ มีหาก็มีกำแพง พวกเขายึดครองตำแหน่ง หมดแรงจะไปแห่งยืน น้องโดนไล่ออกมานอกหัวใจ เมื่อช้ำก็จำลาไกล ทั้ง ที่ใจรักไม่เป็นอื่น สอตาอ้างว้างส่งทางบ่หวังได้คืน บอกกันทางหากหวานชื่นน้องก็ยืน อยู่นอกหัว ใจ น้องโดนไล่ออกมานอกหัวใจ เมื่อช้ำก็จำลาไกล ทั้ง ที่ใจรักไม่เป็นอื่น สอตาอ้างว้างส่งทางบ่หวังได้คืน บอกกันทางหวานชื่นน้องก็ยืนอยู่นอกหัว ใจ
ครับขอเสียงปรบมือครับหมู่ที่ห้านะฮะ คุณแม่เครือวันแก้วยอดครับจาก หมู่ที่ห้าบ้านห้วยโป่งนะครับรักนอกครับได้ขึ้นมาแล้วเนาะนะฮะอ่ะเจิญได้แนะนำตัวครับ
สวัสดีเจ้าบรรยงดินขาวเจ้าบะโมงสิบเก้าเจ้า การนำของปหลวงคมสันแก้วนอเจ้า
ครับ
วันนี้จะมาในเพลงโลกของพึ่งเจ้า
นำ ครับโลกของพึ่งนะฮะ ในหมู่สิบเก้าไปตอนนี้เมียบ้านเหียเรียงครับมันโป่งยังมาเปรียบเอามาเมื่อกันเนาะโอเคนะฮะถามอันนี้ก็ถามดีป่ะเนาะโอเคนะครับพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับตัวแทนจากหมู่ที่สิบเก้าครับ
โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี แต่ชีวิตในโลกทุกชีวิตยังต้องมีดิ้นรน พึ่งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี พิษภัยที่ผจญ ต้องพูดต้องทน เพื่อชีพตน และคนร่วมเดิน พึ่งพกหิน กินลอยลิ้วเพลงเอาเสียงเพลงแลกเงิน พึ่งก็หวัง แฟนพึ่งยังไม่เมินลอยพึ่งเดินที่สลัว พึ่งได้กิน ใช้กินเพียงตัวทางครอบครัวก็อิ่มกัน พึ่งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี พิษภัยที่ผจญ ต้องทุกข์ต้องทน เพื่อชีพตน และคนร่วมเดิน พึ่งพกหิน บินลอยลิ้วเพลงเอาเสียงเพลงแลกเงิน พึ่งก็หวัง แฟนพึ่งยังไม่เมินปล่อยพึ่งเดินที่สโล พึ่งได้กิน ใช้กินเพียงตัว ทางครอบครัวก็อิ่มใจ
ครับขอเสียงปรบมือนะครับเพื่อกับตัวแทนจากหมู่ที่สิบเก้านะครับคุณแม่บรรยงดินขาวนะครับมาในบทเพลงโลกของพึ่งนะฮะ
หมู่ที่สี่เจ้า จะมาร้องเพลงสอคสอหอรักเจ้า
กับสคสฮรักนะครับเนาะถ้าพร้อมแล้วผมขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้คุณแม่ลำดวนไปครับ
ลมหนาว พัดมาอีกคราวส่งท้ายปีเก่าส่งข่าวหัวใจ สวัสดีปีใหม่ ส่งหักส่งใจถึงกัน ส่งสอคสอ มารอช่วยใจเอื้อนขวาน ล้อมใจให้กัน สร้างฝันรอวันต่อไป ทุกสิ้นปีสรุปบัญชีหัวใจ หนึ่งปีผ่านไปมีสิ่งใดที่พบพอ ได้พบสิ่งดีๆกี่ครั้งใจต้องผิดหวังกี่คราวเล่าหนอ ถือโอกาสทำความสะอาดใจรอมอบสอพอสอให้กับตัวเองก่อนใคร เริ่มปีใหม่ในสิ่งที่ใจเฝ้าฝันเดินผ่านคืนวันให้สุขพอละยิ้มได้ ถึงบ่อาจร่ำรวยมากล้นก็อย่าขัดสนจนรักบ่ไหว พบแต่สิ่งที่ดีๆในปีใหม่ให้ทุกดวงใจได้รับอุ่นไอเพียงพอ ลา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  ลา ลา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  ลา ลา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  ลา ลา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  สคส ที่ห่อด้วยใจ ส่งความสุขให้แด่ทุกใจที่รอ สคส ที่ห่อด้วยแรงส่งความเข้มแข็งแด่ทุกใจที่ท้อ ให้มีรักให้มีแรงพออยู่เพื่อไปต่อเมื่อพอสอเปลี่ยนไป สร้างปีใหม่ให้เป็นปีของเราปัญหาหนักเบาให้มีแรงรับได้ สำหรับอายที่ใจเฝ้ารอส่งสอคอสอบ่ใส่สอบยังไหว ขอเพียงแต่มีฮักมันในใจเจอหน้ายิ้มให้ก็สุขหัวใจตลอดปี ขอเพียงแต่มีฮักมันในใจเจอหน้ายิ้มให้ก็สุขหัวใจตลอดปี ลา ลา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  ลา ลาลาลา ลา ลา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  ลา ลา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 
ครับสุดยอดครับขอเสียงปรบมือให้ครับตัวแทนจากโมทีซีนะครับคุณแม่ลำดวนนะฮะมาในบทเพลงสคสหอรักครับ
ขอบคุณเจ้า